เสียงไม่เหมือนเกมผีเหมือนเกมเอเลี่ยนมากกว่า ในที่สุดฉันก็พบที่ซ่อนของเขาตั้งแต่ที่ฉันทำคดีนี้มาแล้ว แต่ว่าจนถึงกระทั่งตอนเนี้ยก็ไม่มีความคืบหน้าใด ๆ เลย เขาเก่งเรื่องซ่อนตัว แต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันที่โชคดีของฉัน และฉันก็ได้ตามเขาจนมาถึงบ้านหลังนี้ ฉันเฝ้าสังเกตบ้านหลังนี้มาประมาณหลายชั่วโมงแล้วล่ะ น่าจะ2-3ชั่วโมงได้ แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรที่มันน่าสงสัยสักเท่าไหร่ เอาล่ะ ฉันต้องเข้าไปแล้ว บ้าเอ้ย ฉันลืมพกปืนมา ชิบหายไม่เป็นไร ฉันจะเข้าไป ฉันจะแอบเข้าไปแล้วกันโหสวยแล้ว เข้าบ้านผีสิง ชื่อของเขาโนอาอายุ 45 ผิวขาว สูง5ฟุต8แล้วพบร่องรอยของเขาชัดเจนมาก เขาพาตัวเด็กประมาณ 37 คนเลยเหรอโอ้ยที่เลี้ยงเด็กกำพร้าโอ้โหในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งเด็กๆที่ถูกลักพาตัวมาเนี่ยอายุต่ำกว่า 10 ขวบ โอ้โหโลลิคอนอีก ในช่วง 8 เดือน เอ้ยในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา และนั่นก็คือทั้งหมดที่เรารู้เกี่ยวกับเขา ฉันยินดีอย่างยิ่งที่จะได้ฆ่าไอ้บ้านี่ แต่ว่าฉันทำไม่ได้ เราต้องการหลักฐานที่แน่นกว่านี้ ดังนั้นฉันต้องยึดตามคำสอนในหนังสือแบบยึดตามตำราเรียนอะไรประมาณนั้นนะ ฉันต้องยึดตามในตำรา ฉันจะแอบเข้าไปแล้วพยายามหาหลักฐานมาพิสูจน์แม้ว่าฉันจะไขคดีนี้ได้ ฉันก็อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งเช่นกัน เอาล่ะอย่ามัวแต่พูดพร่ำอย่ามัวแต่ฝันอยู่ ฉันต้องเข้าไปแล้ววายนึกว่าเราจะได้ไปเล่นเป็นเด็กอู้หืม Very quiet โอ้เงียบมากเลย โอ้เงียบมาก ไม่เงียบนะเมื่อกี้มันบอกว่า very quiet เงียบมาก เมื่อกี้เสียงอะไรล่ะ นั่นอะไรวะน่ะเสียงเหมือนมันกำลังเข้ามาเลย ที่ basement basement นี่อะไรนะ ห้องใต้ดิน เออ โอเค ฉันคิดว่านี่น่าจะมากพอแล้ว ไปเข้ากันเถอะอุ้ยตกใจเอ้ยขอโทษ <laughs> โอ้ยเสียงมันดังไปหมดทำไมในนี้มันมืดอย่างงี้วะ มันดำไปหมด โอ้โหมาเต็มเลยเว้ย sound effect นี่แค่อ่านอย่างเดียวนะเนี่ย หยุดร้องก่อนหนู คลิปที่แล้วคลิปผีที่แล้วก็ร้องอย่างเงี้ยแหละ สวัสดี โอ้นี่แค่พูดนะเนี่ย เฮ้ย นี่เสียงเด็กจริงเหรอทำไมเสียงเด็กมันเสียงเหมือนวิทยุเลยวะ โอ้พระเจ้า เขาลักพาตัวเด็กมาที่นี่ เจ้าหนู เจ้าอยู่ไหนอะเดี๋ยวนี้มันมืดมากเลยฮะ อ้าว โอเค เอาละเจ้าหนู เดี๋ยวฉันจะไปเอาไฟฉายจากรถของฉันแต่ แล้วพยายามเข้าไปนะ โอเค สวยแล้ว2 นาทีหลังจากนั้น2 นาทีเลยเหรอ เด็กตายแล้วมั้ง อุ๊ย โอ้โห มันมืดจริงนะเนี่ย มันมืดมากเลยนะฮะ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ สำรวจก่อน สำรวจก่อน ขอดูก่อนดิ นี่อะไรเนี่ย เขาขังเด็กๆไว้หลังประตูบานนี้ มีรหัสอยู่ตรงนั้น ฉันสงสัยว่าเป็นอะไรนะฉันสงสัยว่ารหัสนั้นคืออะไร ฉันต้องมองไปรอบๆ บางทีฉันอาจจะเจอเบาะแสก็ได้ อุ้ย ไม่น่ามองอ่ะ มันบอกให้มองรอบๆนะ นี่อะไรเนี่ย สามเฮ้ย เฮ้ย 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 อุ๊ย ฉันไม่สามารถออกไปได้ ฉันต้องช่วยเด็กๆก่อน3 7อะไรวะ ความเป็นไปได้เหรอเดี๋ยวไหนหนึ่งวะเนี่ย เฮ้ย มันจะมาแล้วเหรอ มันจะมาแล้วเหรอใจเย็นครับลูกพี่ อะไรเนี่ย แล้วผมจะรู้ไหมไหนอ่ะ เฮ้ย นี่ไง317 317โอเค317โอ้ย เสียงโคตรหวาดเสียว เสียวตูด ไปเปิดเรียบร้อย อ้าว ไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่713อ่ะ713 713อ้าว ไม่ถูกสักอย่าง137 1 3 7เฮ้ย ตายตายตายแต่เด็กตายแล้วป่ะเนี้ย731ลองทุกอันอะวันเนี้ย โอ้โห731ครับ เฮ้ย อะไรอะ ตัวอะไรวะ เฮ้ยมันเปิดแล้ว มีตัวอะไรปะ อุ้ย โอ้โหนี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมีไก่ออกมาด้วยมีไก่เฮ้ย อ้าว ไก่ อ้าว ที่ผมโดนไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง เรียบร้อยครับโดนลากเลยแต่เมื่อกี้มันไก่หัวเป็นเด็กนะ วลีที่ว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งมีอยู่จริง เสียงดังกรบแกรบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ๊ยในเมื่อเราโดนกินแล้วเราตายแล้วเราได้ยินเสียงได้ไงวะ สงสัยปะ เก็ตปะ อ้าวจบจริง จบแล้วครับเนี่ยเข้าไปช่วย อะไรล่ะ